โอเคค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง
Recap
ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนนะคะสามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมโรงเรียนสอนเต้นของเรามีทั้งหมด สาม ที่ ที่แรก Boss Dance Studio พัทยา เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ที่ สอง
บอสแดนสตูดิโอระยองครับผม
Yeah.
ที่ สาม
บอสแดนสตูดิโอชลบุรีค่ะ
อย่าลืมนะครับผมและอีกไม่นานเราจะเปิดอ่าที่พัทยาจะเปิดเขาเรียกว่า The Boss Cafe เเป็นคาเฟ่อยู่ที่อยู่ใกล้ๆกับสตูเลยติดกันเลยแล้วแบบ
นี่
ใกล้ๆ
บางคน
ไง
คือข้างๆเลย
เรื่องกาแฟอาหารเนี่ย
ใครมาจากคลิปนี้มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
กินฟรีเลย
โอ้ยกินฟรีไปเลย
อ๋อ
อุ้ย พูดจริงเปล่า
ตามมาค่ะทุกคนไม่ต้องเรียนเต้นแต่มากินกาแฟ
เออตามมาตามมาตามมา เออ เออเจ็ดคน
เจ็ดคน GOT เซเว่น
ถ้ากูว่ามันมันเป็นอะไรที่น่าจะรวมตัวกันยากมากเลยนะ
อืม
เออถ้าไม่รักกันจริงๆคงแบบ ยากใช่ป่ะ
ใช่
อืมหนูว่าเขาต้องแบบรักแล้วก็ผูกพันกันจริงๆแล้วแบบรู้สึกแบบเหมือนคิดถึงวงวงนั้นอะไรเงี้ยเขาถึงอยากกลับมาทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เขาถึงพูดไงว่าแบบ
โอ้
GOT เซเว่น แบบแค่แยกไปทำหน้าที่ของตัวเองแต่ว่าวงยังไม่แตกอะไรเงี้ยแบบยังมี GOT เซเว่น
อ่า
อยู่เขาเลยพยายามที่จะ comeback อะไรเงี้ย
คือ อ่ามันเหมือนเขาเรียกว่า GOT7 ไม่มีวันตาย
จริง
ต่อให้แยกสมาชิก
Never die
สมาชิกแยกไปทำงานกันแต่สุดท้ายต้องมีสักวันหนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ยที่ต้องกลับมา
แต่ว่า ใช่
แต่การรวมตัวมันมันน่าจะยากเพราะแต่ละคน
เห็นเขาบอกว่า
บางคนอยู่อเมริกา
leader ทำงานหนักมาก
leader คือใครนะ
เจ บี เจ บี คือ leader แบบต้อง
ว้
อื
คอยรวมต้องคอย
า
ม
ส่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำงานหนักซึ่ง
เป็นไปได้ไหมกับการที่ว่าพอเพลงออกมาเสร็จแล้วให้ทุกคนฝึกของใครของมันเองแล้วก็แบบว่าเหมือนอ่ะคิด choreo มาแล้วก็ต่างคนต่างซ้อมแล้วก็มารวมกัน
หนูว่าเขาน่าจะมาซ้อมอาจจะประมาณนั้นก่อนแต่
อืม
อืม
ว่าก็ต้องมีมารวมกันมาซ้อมที่เกาหลีอยู่ดีเห็นเขามาซ้อมกันอยู่นะ
เป็นเล็บใช่ไหมอืม โอ้โหเดินทางแต่ละทีเนาะ
อืม
แล้ว
แล้วศิล
เมื่อกี้เปิดดูแล้วไม่มีใครอยู่ เจ ว วาย พี แล้วตอนนี้ทุกคนออก แล้วแต่แบบทุกคนไปแบบ
ว้า
ทางที่ตัวเองชอบเลยอะบางคนก็ไปแบบแนวแรปเลยแรปเปอร์บางคนก็ไปนักแสดงบางคนก็แบบไป
เขาหมดสัญญาเหรอหรือเขา เขาหมดสัญญากันเหรอหรือว่าเขาจบไม่ดี
ใช่หมดสัญญากับค่าย
โอ้โห
หมดสัญญาแต่ก็ยังดีที่ค่ายยังให้ใช้ชื่อ
อืม
GOT เซเว่น อยู่
อ่าน่ารัก
อ๋อธรรมดาปกติมัน
เพราะปกติ
ค่ายก็ยังน่ารักเลย
เป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหม
แบบปกติจะต้องเป็นลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ใช่
สุดยอดสุดยอด
yeah
เยี่ยม
เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู dance practice กัน
ดูนะครับว่าความโหดของการซ้อมจะเป็นแบบไหน
นี่แต่ละคนไปเริ่ม นี่คนนี้ leader
คนกลางเหรอ
ใช่เจบี
อ่ะเฮ้ย
ไม่จงซิง
คนนี้คนฮิปฮอป
ยุกยอมนี่ไงคนนี้ที่ไปบอกว่าไปค่ายฮิปฮอปอะค่ายแรปอะ
เบา เบาฮิปฮอปจัดเลยเมื่อกี้แบบดูฮิปฮอป
ยุกยอม
แค่นิด
แบบ
ยุกยอม
เดียวอ่ะ
สุดๆอ่ะใช่ครูแบบเขาดูโย่มาก
แล้ว แล้วก็ part part แรก
ไปอยู่ค่ายเดียวกับเจปากอะ ของจริง
part แรกดูมันเหมือนแบบอ่านิ่งๆแล้วก็อ่า transition มามาเป็น pattern อย่างเงี้ยก็ดูดูแปลกนะแล้วก็
เขาเรียกว่า
ท่าแรกท่าแรก พูดเลยนะชามล็อก
อื
ดูดู
ม
ฮะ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 
ดูดูดู
ใช่ เปิดแบบเก่า
พอเป็นฮิปฮอปสูง
อืม
อืม
ๆว้าว ยังเป๊ะเหมือนเดิม
โอ้ โอ้โห
พูดดีจัด
เขาเหมือนกูแบบสบายๆอ่ะ
ใช่
อืมเขามีความ
แต่ beat ที่เหมือนเหมือนที่นั้นบอกอ่ะปุ้มคะแล้วก็ไหลตึ๊ดตึ๊บ
มันเป็นแบบอะไรที่ หนูรู้สึกว่าเต้นแล้วแล้วแบบถ้าสอนน้องๆจะแบบจะเข้าใจยากอะ
อ่าเขาใช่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 
เออมันมันดูเข้าใจยากอะ
มันเป็น feel ว่าอีกขั้นหนึ่ง
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบเน้นลายเน้นแรงปุ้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 งไอ้แบบง่ายๆ relax ตึ๊บตึ๊บ relax แบบเนี้ยยังยังง่ายอยู่แต่พอมาเจอแบบเนี้ยปึ๊บเอ๊ะ
อืม อืม
feel แบบไหนอันนี้ feel แบบว่าอ่ะอันนี้เน้นเน้นแค่นิดเดียวจังหวะเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยจุดยากยากมาก
ใช่ คือว่าแบบไม่เต้นแรงไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบ
เออ
<coughs> ใช้มี dynamic ของตัวเองอ่ะ
ใช้กล้ามเนื้อเป็น
อ่าแล้วก็
เออ
เขาใช้กล้ามเนื้อเป็นเขา
feeling
ใช่ถามว่าเต้นแรงเลยไหมก็ไม่
แบบ
อืม เออเนี่ยฮะ
โดเท่อะ
อู้หู เนี่ย
ฮิปฮอปมาก
คือแค่นิดเดียวแค่แบบว่าฮะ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 แค่นิดเดียวกูก็คือแบบว่าโอ้โหเก่าแล้วอ่ะ โอ้โห โคตรฮิปฮอป
อุ้ย ตกใจนึกว่าคอหาย
เจ็คสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แว่น
อ๋อเขาทำอย่างนี้แบบ
เออเขากำลัง feel
อ๋อ
feel นี้ปะ
อยู่กำลัง feel อยู่
จังหวะตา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 กระที่กระโดดตึ้งตึ้ง
อ่า
ตกใจเลย
ตึ้งตะ
เมื่อกี้มีท่าแบบฮิปฮอปด้วย
โอ้
เออ
เนี่ย
โอ้ขนาดเส้นลายตรง
คอโคตรกว้าง
วู้ โอ้โห
dynamic จริง
โอ้โห
ไอ้สันเต้นใหญ่จัง
ๆชนะเลิศอะ
ใช่
โอ้โห
dynamic
จริง
แค่เห็นแค่แค่แบบแค่นิดเดียวแค่ห้านิดเดียว
ไหน pattern อะไร วงกลม
ใช่ป่ะโน่เกี่ยวเรื่อง dynamic ล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เปลี่ยน pattern ฝึบฝับเลยเมื่อกี้
โอ้โหโอ้โห ฐานโคตร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เนี่ย
มันดูเข้าใจยากใช่
มันดูเป็นท่าที่ยากอยู่นะ มันดูเข้าใจยากว่าเขาไปยังไงไปจังหวะไหน
ไม่แล้วแบบเต้นเมื่อกี้ power มาก
แล้วแบบปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยเป็น
เออ
feel
power และ relax
ยาก
ตุ้งตุ้งอันนี้ด้วยท
เก็บ beat โคตรดีเลยอ่ะ
แล้วเขาเต้นเท่อะ
ยากไหมพี่นัทยาก
ยากครูหนูหนูแค่แบบเออ
แค่ hook
ำดูแล้วเต้นตามไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
<laughs> น้ำไม่ค่อยสู้กับผู้ชาย
ใช่อ่ะแล้วตั้งแต่เริ่มไม่ตรงห้องแล้วอะแบบว่าเอ้ยถอดใจแล้วไม่เอาแล้ว
เออเออ แต่จริงนะท่าเนี้ยเห็นคนเต้นบางทีก็แบบไม่รู้ว่าเขาเก็บบีทอะไรแบบใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
อื
บาง
นั่นแหละ
ม
คนก็เต้นไม่ตรง
ได้แค่นั้นไม่เอาแล้ว <laughs> ผ่านก่อน
รู้แค่ตุ้งตุ้งเนี่ยจบ
มันต้อง มันต้องเข้าใจเยอะมากเลยใช่ไหม
หนูใช่
อือฮะไป
มันเหมือนเบลอัพป่ะเมื่อกี้เป็น feel แบบมีเบลอัพด้วยอะเออสักอย่างเดี๋ยวรอดู
อืม โคตรเท่อะ
โอ้โห
อืมชอบตอนนี้
เนี่ย
โอ้โห
เอาเออ
ไปดูแต่เสื้อดำเสื้อดำเกงยีนอ่ะ
ถ้าเขาแยกรายละเอียดเยอะเนี่ย
แบมแบมเหรอ
แบมแบมคนนี้ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
เต้นโคตร
แบ
แบมแบม
ชัดอ่ะ
มแบม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้สายตายาวมองเห็นไม่ชัดนะครับเห็นลางๆพยายามไม่ใส่ไม่ใส่แว่นเพราะใส่แว่นก็ต้องเอาหน้าเข้า
คนนี้ฮิปฮอปจริง
เออแต่ยุคยอมฮิปฮอปมาก
ใกล้
อ่าเดี๋ยว
เมื่อกี้รัวอยู่นะตุ้ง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 
อาเดี๋ยวโคตรเท่อะ เออมี
เออแบมแบมยังคนเขาเรียกว่าคง
สเต็ปอยู่
concept เต้นกว้างอ้าขาเกินกว่าหัวไหล่
โอ้
กำลังจะเปลี่ยน pattern แน่เลย
คือคุณพระยืนได้ยังไง
โหมันเกินหัวไหล่จริงแล้วน่ะ
เออมันเกินไปครึ่งนึงอ่ะเหมือนเหมือนช่วงสองสองคนสองคนอ่ะ
ขาเขาดูยาวมากเลย ยืนสองช่องนี่ไง
เออสอง
บู
ยืนเลย
คนอ่ะ
สองช่อง
timing สองคนแบบช่วงช่องว่างสองคนแล้วยืนแบบ
อืม
ยากนะเขาแต่แต่เขาเรียกว่าเขาอาจจะโดนฝึกมาความเคยชินกับแบบนี้
เมน
อืม
อืม
เต้นนะเนี่ยเมนเต้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบ
dynamic แบบโอ้โห
นี่มาร์คมาร์คคนนี้แหละที่อยู่อเมริกา คนอิน
มันดู
แต่
เด็กอินเตอร์
ดีอะ
แต่คุณรู้สึกนะว่า
แต่
ไอ้คลิปเนี้ยจะเห็นเห็นเห็นชัดเลยว่าเกี่ยวเรื่องอ่ะใครที่ยังซ้อมเต้นอยู่ใครที่ยังเต้นอยู่ทำเกี่ยวเรื่องงานเต้นก็จะเต้นชัด ยังแบมแบมอ่ะเต้นชัด ค่อนข้างจะชัดกว่าเพื่อน แต่คนอื่นมันมีคือคือ feel คือเต้นเต้นดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่เสริมความเก๋า มีความเก๋าของตัวเองที่แบบว่าฉันไม่ฉันไม่ต้องเป็นเต้นเยอะฉันไม่ต้องไป fix แบบว่า อ่ารายละเอียดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบครั้งครั้งแรกอัลบั้มแรกอะไรขนาดนั้นมันเหมือนแบบเป็นการ enjoy กับเพื่อนมากกว่าที่แบบอยากมาทำอะไรตรงนี้มากกว่า
หมายถึงเป็นตามสไตล์แต่ละคนประมาณ
ใช
อืม
นั้นใช่ไหม
่ใช่เป็นตาม character ของแต่ละคนที่แบบอยากจะ present อะไรของเขาออกมา
อืม
เก๋ามากครับเก๋า
แต่ภาพรวมก็ยังดูดีถือว่า
เออภาพรวมดี
ยังดูไปด้วยกัน
ถ้าไม่เจาะนะถ้าไม่เจาะจริงๆจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเต้น เต้นคนนี้เต้นกว้างเต้นเต็มหรือไม่เต็มหรืออะไรแต่มาตรฐานคือเขายังมีมาตรฐานอยู่นะ
แต่หนู เนี่ยคนเนี้ย เขาเก่าแบบเก่าจากข้างในเลยอะ
ยุกยอง ชอบเลยเนี่ยยุกยองใช่
<laughs> มันมันดูยังไงมันก็แบบดูดูเป็นฮิปฮอปอะ
มักเน่ด้วยนะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
มันมันดูเก๋า
เออมันดูแบบดูออกว่าเป็นฮิปฮอปใช่ไหม
ดูแบบเก๋าเลยอะเออ ใช่ แค่เขาขยับนิดเดียวอะ
อ่า
อืมอืม
โอ้
เขาไปสายฮิปฮอปเลย
เนี่ยเนี่ยดูความเก่าเขาเนี่ย โอ้โห คือทุกคนมี character ฮิปฮอป
อืม
อืม
แต่ว่ามากน้อยขนาดไหนมันมันขึ้นอยู่ที่แบบว่าความชื่นชอบบางคนที่แบบ
อ่า
อืม
เป็นแรปเปอร์มันจะมองเห็นชัดเจนเลยแบบว่า
บางคนเขาเสพเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบ่งกลุ่มละ
อู้
โอ้ guiding อู้
ท่อนนี้โคตรเฟี้ยว
โอ้โห
ไม่อยากทำได้
อะไรนะ guiding ใช่ไหม
เฟี้ยวไหมพี่โน่
แบบ dynamic มันมันเท่อะ
พุ่งจัด อยาก
เท่
ชอบท่าอะไรแบบนี้
ดูใหม่อ่ะ
อ่า
ใครตัดอันเนี้ยขอดูใหม่เลยดิ
ใช่ปะ <laughs> อยากดูใหม่ด้วย
<laughs> ใครตัดอะขอดูหน่อย
ชอบเนาะหรือ
เออ
โอ้โห
อ๋อ
มันแบบวู้
เออ นั่นมันมันเก็บ
มันเหมือนเซอร์ไพรส์อ่ะ
เหมือนมีคนดีด
คำร้องได้ปะ
เออเหมือนทอดเซอร์ไพรส์แล้วมันออกไปเลย
ตื้อตื้อตื้อ
<laughs> ใช่
อ่ะ
ใช่ ทำได้ดู smooth จูด
โอ้โห
คนนี้นักแสดงนะเนี่ย
เอาจริงจังปะ
แต่ก็ยังร้องยังร้องเพลงอยู่ เหมือนติดอ่ะ
มันมันดูผิวแต่มันมี dynamic
ความเก๋าอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ดูมีความเนิร์ดอยู่ในนั้นแล้วก็ความ
รู้สึกว่าเวลาที่ใครใครเต้นห้าห้าแบบพวกเนี้ยมันจะมีความเก่าของมันนะถ้าทำไม่ดีคือคือไม่เก่าเลยนะที่แบบเนี้ยเออเนี้ยเออ
อ่า ไอ้ที่แบบเนี้ยที่มีเข่าเนาะ
ใช่
basic basic ฮิปฮอปค่อนข้างจะเยอะใช้ค่อนข้างจะเยอะ
โอ้ ใช่โอเค
isolation
อืม
แล
พวก pattern
โอ้โห
้ว
pattern ดีจัดเลยเมื่อกี้เห็นไหมเปลี่ยน
โอ้
มันเปลี่ยน
แป๊บเดียวเลยอะเปลี่ยนประมาณ
อยากดูใหม่เลย
แค่แป๊บเดียวเลยอะเปลี่ยนไปประมาณสาม
อ่า
pattern นะ <laughs> เออ
เออใช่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 
ประมาณกี่เขา
สีเขา
แปดหนึ่งอ่ะหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแปดครู
ใช่ใช่เมื่อกี้เปลี่ยนเยอะเดี๋ยวต่อกลับให้
แปดหนึ่งแปดประมาณอ่าสอง
ใช่แล้วเรามาลองนับลองนับมา
อ่ะ
ตั้งแต่ตรงนี้ไหมนะ
อ่ะ
ตุ้งตุ้งหรือก่อนอันนี้อีก
ตอนแรกไหนลอง
เอาใหม่
ตั้งแต่นี้เลยอ่ะนี่เลย
อันนี้อ่ะ แต่เขาสลับกัน smooth มาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังอันนี้ยังไม่เริ่ม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้
อันนี้แหละมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็ไปอีก
เนี่ย
หกเจ็ดแปด
เปลี่ยนแหละ
โอ้โหสอง
สองสาม
แล้วพุ่งมาด้านหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนอีกปะ
แปดหนึ่งเปลี่ยน
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้เท่นะเมื่อกี้เป็น
ดีจัด เออ
V แล้วก็บีบเข้ามาเป็นเป็น
มีกี่คนอะสองสี่หกเจ็ด
คว่ำอะ
อ่
หงายแล้วมาเป็น
เผื่อเอาไว้ไปทำ
า
คว่ำเออ <laughs> จำไว้
ต่อวีความแล้วก็ดึงออกมาใช่ไหมวีความแล้วก็ดึงออกมา
ใช่แล้วก็ดึงคนเข้ามาแล้วก็มาเป็น V อย่างนี้แล้วก็จุด
ใช่ดูดีอะ
เฮ้ยเก๋ว่ะ
เปลี่ยนเร็ว
แต่ภาพสวย
อืม
อืมสวย
ภาพแปดหนึ่งแล้วเปลี่ยน
มันดูไหลมันดูเออมันดูไม่ขัด
ดูไม่ขัด เปลี่ยนอีกปะ
มีชัวร์มาแล้วนี้
ห้าหกเจ็ด
I don't want
นี่มาแล้ว
อ่ะเปลี่ยนแล้วฮะ
อ๋อไม่มีไง
อ๋ออันนี้มาเล่นมาเล่น
เนี่ย
สอง
เชียร์พออ๋อแล้วมาเป็นวงกลม
โอ้โหเนี่ยโอ้ยแต่แต่อันนี้เปลี่ยนเยอะนะ
เฮ้ยแต่เต้นดี บีดเยอะมาก
โอ้โหบิดละเอียด
ใช่
และเน้นเน้นเยอะเนาะพี่โน่ ครับ ครับ <laughs> ไม่ที่โน่พูดน้อยคือเขากำลังประมวลประมวลประมวลวิเคราะห์อยู่ในสมองว่าทำไมแบบนี้เขาจะเป็นคนที่ชอบคิดว่าเอ๊ะทำไมอะไรทำไม
<laughs> กำลังวิเคราะห์อยู่
แล้วพูดขึ้นมาจะพูดขึ้นมาเงียบๆอะ
แบบนี้เข้ามา
อ่
เออเพราะเขาเขาจะอยู่แบบ
<laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมแต่จะพูดแบบ
ครับ
เฟี้ยวมากอย่างเงี้ย
ากำลังวิเคราะห์อยู่
ใช่ใช่กำลังวิเคราะห์อยู่อันนี้ใกล้จบละมา
ดูเพลินมากว่า
โอ้
เป็นติดอะ
ฮึบฮึบฮึบปุ้มปุ้มปุ้ม
Like a python
ฮะฮะฮะปุ้มปุ้มปุ้มไม่คุณจำได้แค่สองท่อนอ่ะ
ว้าว
ฮะฮะ
I don't wanna let go
ฮะปุ้มปุ้มปุ้ม
หนูชอบ I don't wanna I don't wanna I don't wanna know
ตุ้งตุ้ง ใช่ นี่
เออ
เออจำท่าได้ด้วยเนี่ย
<laughs> มันหายปะท่อนนั้นอะ
ท่ามันแบบตื้อ นั่นแหละ
สุดยอด คือกลับมานี่คือแฟนคลับกรี๊ดสลบเป็นตาย
หนูว่าเขาน้ำตาไหล
ใช
ต้องมีคนน้ำ
เออ
่
ตาร่วงบ้างแล้ว
คนคนที่รักเขา
มีชัวร์ I got
จริงๆอ่ะเออ
<laughs> ใช่
seven ใช่
เข้าใจความรู้สึกนะ
ชื่อแฟนเขาชื่อ I got seven
I got seven
อ๋อ เปลี่ยนใหม่เหรอหรือเป็นอยู่แล้ว
I got seven อากาเซ่
อ๋ออากาเซ
อากา
ก็คือก็
่
เซ่
มันเป็นแบบคำเรียก
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ภาษาอังกฤษคือ I got seven แล้วแบบอา
เคยได้ยินแต่
อ๋อ
กาเซ่
อากาเซ่
อากาเซ่ I got seven อากาเซ่อ่า
อากาเซ่
อ่า
Yes
มันมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่รักรักเขาจริงๆอ่ะพอได้เห็นกลับมารวมอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันยาก
อืม
แล้วก็ทุกคนแบบว่าเต็มที่กับกับอันเนี้ยเพื่อเพื่อแฟนๆที่แบบว่า
ใช่
comeback มาแล้วอยากให้ทุกคนได้ดู
จริง
ไม่ผิดหวังครับ ถือว่าถือว่าอยู่ในแบบว่าโคตรดีเลย เกี่ยวเรื่องอ่าเชื่อได้ว่าถ้ามีคอนเสิร์ตนะ อือหือ
ทุกคนกำลังรออยู่ตอนนี้
อืม
มีป่ะต้องมีแน่
เพราะว่า GOT 7 อ่ะเคยจะมาราชมัง
เออ
แต่
แบบสมัยเมื่อก่อนนู่นแล้วก็ช่วงโควิดมั้งก็เลยต้องยกเลิกแล้วหลังจากนั้นก็แบบนู่นนี่นั่นแล้วก็แยกวงกันสรุปก็คือยังไม่ได้มาสัก
โอ้ยหน่อยอ่ะ
คือคนไทยยังไม่เคยเจอร้อยเปอร์เซ็นต์
ที มันเหมือนเป็นแบบ
มาแต่แบบเป็นคนๆนะ
เขาเคยมาแหละครูแต่แค่แบบตอนนั้นมันแบบ feel ว่าราชมังมันใหญ่ที่สุดอะ
อ่
อ่า
แล้วทุกคนก็แบบครู
า
GOT 7 จะมาขึ้นราชมังอย่างเงี้ยแต่แบบโควิด
อืม
อุ๊ยหน่อย
แล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นก็นั่นแหละแยกย้าย
อืม
แบมแบมก็ยังคงพูดถึงอยู่ทุกวันนี้
ก็หวังว่า GOT7 จะได้มานะครับอ่า
ก็จะต้องมาให้ได้ ราชมังหนูว่ามาแน่ปีไหน
อืม
ปีไหนไม่รู้
ไปไหม ไปไหม พี่เอิญไปดูไหม
ไปไหมคะ เอิญเอิญเนี่ยเอิญเอิญไปดู
เอิญเอิญแอ
<laughs> ชัวร์
เอิญเอิญ
เออนี่ใครมารีบตามไปตลอด
เออ นี่คือ
น้อง
น้อง
ลูกศิษย์
ด้วน
ชอบใครนะมา
สาขาชลบุรีนะครับ
<laughs> เมนมาร์กเมนมาร์ก
เจ้าแม่
จะไปรับตลอด
เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าแม่ เจ้าแม่ เจ้าแม่เคป๊อป
ไปรับที่สนามบินตลอด
เป็นอากาเซ่ตัวตัวแม่
โอ้โห สุดยอด เอาเวลาไหน เอาเวลาไหนไปเนาะ
เนาะความรัก
เอออ่ะมา
ความรัก
เรามาอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะมุมมองอะไรนะที่เราเคยพูดกันอะอะไรนะ
มุมมองนักเต้นเหรอ
จำไม่ได้จริงๆอะเออ มุมมองนักเต้นเหรอ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยว
อ่ามุมมอง
น้องเป็น
มุมมอง
เออ ไม่ไม่ไม่ได้ทำห้าเดือนมันเกือบจะลืมหมดจริงนะ แต่พอพออัดอะแล้วอยู่ดีมันออกมาเองอะเออมันก็เลยรู้สึกว่าเออดีเออดีใจยังเขาเรียกว่าของยังอยู่
กล้ามเนื้อจำ
ของยังอยู่ มา พี่เอิญก่อนเลย
น่ะ
รู้สึกไงครับ
หนูรู้สึกได้ได้ยินเพลงบ่อยแต่ว่ายังไม่เคยดูแบบเต็มเต็มทั้งหมดจะเห็นแค่ท่าท่อนฮุกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าท่อนอื่นเขาก็แบบดูเขาดูแบบลงรายละเอียดอะดูมีอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
อืม
ที่ไม่ใช่แค่แบบ comeback มาเพื่อแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือแบบดูซ้อมมาเยอะแล้วก็ชอบชอบ
อ่า อืมอืมอืม
dynamic อย่างที่ทุกคนพูดมันดูมีอะไรมันดูดีภาพรวมมันดูแบบ
ไม่หาย
perfect แต่ว่ามี
ใช่
character ของตัวเอง
ใช่เพราะรู้สึกว่าอ่ามันเขาเขาใส่ใจในในในผลงาน
ใช่ไหม
แล้วก็แบบแล้วก็อ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เขาทำมา
ใช่
เขาไม่ได้แบบเหมือนที่พี่เอิญบอกว่าอ่ะ comeback ก็นานๆอ่ะมาเจอกันอ่ะซ้อมกันเล่นๆแล้วออก
เขาแบบตั้งใจทำจริงๆอ่ะ
โอ้
<coughs> แต่เนี้ยคือเขา
เขาดูตั้งใจทำมาก
โอ้โหเต้นนี่แต่ละแต่ละ beat แต่ละจังหวะนี่คือแบบโอ้โหโคตรยากอ่ะอืม
ดีเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
สุดยอดจริง
เพลงก็ดีติดหูมากชอบ
อืมพี่นัทคะ
พี่ไหนคะ
หนูรู้สึกใจฟูแทนแฟนคลับใช่แบบว่าการรวมกันอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายอ่ะ
ใช
ใช่อ่ย่างเราเนี่ยก็กว่าจะมารวมมันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะแล้วเขาแบบ
อืม
ใช่ป่ะแล้วเขางานเยอะมาก
หนักกว่าเราอีกอ่ะแล้วเขามารวมกันอ่ะเขาต้องรักแบบแฟนคลับมากๆแล้วเขาก็แบบรักคนในทีมมากๆในในวงมากๆใช่
ผูกพัน
อืม
แล้วก็แบบมาตรฐานก็ยังดีเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเสมอเสมอมา <laughs> ใช่เต้นดีอ่ะ
อืม อืม
แบบมันมันเขาเรียกอะไรวะมันซึมเข้ากล้ามเนื้อไปแล้วอะ
อืม
ไอ้พวกเขาเรียกอะไรวะ skill เหรอจะว่ายังไงมัน
อ่า
skill
มันดีอะ
กลับมาฟื้นมันก็ยังเหมือน
ต่อให้ไม่เต้นนาน
เออ
เดิม
เออ
มัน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 เก่าไปแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
เก๋าโคตรเก๋า
ฟิลโอจี
เออเออ โอจี
เฮ้ยตอนนี้แต่ละคนอายุประมาณเท่าไหร่
มีใครสามสิบป่ะ
มา มี
ถึงเหรอ
จริงป่ะ
คนที่คนที่อายุมากที่สุดคือมาร์คมาร์คต้วนอะ
กี่ปีแล้วนะตั้งแต่เราเด็กๆวะ
แบมแบมก็เก้าเจ็ดอะมาร์คเนี่ยคือเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดคือเท่าไหร่เกิดปีเก้าเจ็ด
อ๋อ เก้าเจ็ดก็สี่ศูนย์
ต่างกับเราสองปีอะเท่าไหร่
สี่ศูนย์ อ๋ออายุเท่าไหร่ยี่ยี่สิบเจ็ด
เออ
เออก็ประมาณนั้นอันนั้นคือเด็กสุดแล้วก็มาก็ประมาณสามสิบแล้วอะ
โอ้ อืม
ว้า
สามสิบกว่ากว่า
ว หูเขาเป็น
โอ้
หรือเพิ่งสามสิบ
พี่เราเหรอ
ถ้าวงที่ครูรู้จัก
ก็ไม่รู้
แฮปปี้จัง
พวกพวกสมัยก่อนนี่
เอานี่พี่เราหมดเลยทั้งวง
อะไรวะไอ้วงอะไรวะที่ครูรู้จักไอ้อ่านิชคุณวงอะไรนะ
Big
โอ้ย
ทู พี เอ็ม ค่ะ
อันนั้นอันนั้นไม่เรียกไม่เรียกว่าปู่เลยเหรอครับ
ยุคยุคเบิกบุกเบิก
โอ้ยอันนั้นอันนั้นมีคนห้าสิบยัง
ก็ ก็ยุคแรกอู้ห้าสิบหรอน่าจะยัง
อันนั้นคือยุคแรก
นึกว่ายัง
นะ
เฮ้ยต้องเท้าครูประมาณ
อ๋อยัง
ต้องซูเปอร์
สี่สิบ
ครูสี่สิบเจ็ด
จูเนียร์หรือเปล่า
แปด
สี่แปดสี่เก้า
น่าจะช่วงซูเปอร์จูเนียร์หรือเปล่า
ป๊าด
ชุดน่าน่าน่าประมาณครูหรืออายุน้อยกว่าเพราะครูสี่สิบแปด
ถ้าถ้าเท่าครู
Oh my god
อย่างนิชคุณอันนี้เราให้ฟังเลยเคยประสบการณ์มีครั้งหนึ่ง ที่รู้สึกว่าพอนิชคุณที่พอได้เป็นอ่าได้เดบิวต์แล้ว
คนไทยคนแรกเลย
แล้วกลับมาไทย ถือว่าเป็นคนถือว่าเป็นอ่าอาจารย์ครูครูกิ๊กนะฮะเขาได้ให้ให้บอกให้บอสเนี่ยไปเช็คเขาเรียกว่าไปสอนนิชคุณ
อืม
เออกับคุณเอสองคนให้ไปเช็คเออว่า
ตอนเขาเดทแล้วเหรอหรือยังไม่เดท
เออตอนเรียนเป็นศิลปินแล้วแล้วกำลังกลับมาว่าเป็นยังไงบ้างพอไปเสร็จปุ๊บเช็คครับ อ่ะเต้น popping อ่ะให้เขาลองเต้น popping ให้ดูคิดในใจนะเฮียเต้นเก่งกว่ากูอีกแล้วจะให้กูมาสอนแล้ว
นิชคุณอะนะ
เฮ้ยเขาได้หมดทุกแนว
โอ้ยเมื่อก่อน
ว้
เขาได้
เมื่
าว
หมด
อก่อนเขาเป็นแบบเต้นแบบที่เป็นเต้นเลยเคยเคยเจอคลิปเมื่อก่อนหมายถึงว่าคลิป
เขาเป็นนักเต้น
ทู พี เอ็ม อะ
อ่า
เออ
แล้วเขาดูเป็นวงที่เต้นแบบเออเขาล้ำเขาล้ำมาสมัยนี้แล้วอะเมื่อ
เล่นเป็นเลย
ใช่
ก่อนอะ
จริงหนู
ที่ย้อนกลับไปดูแบบเป็น
เต้น popping
feel ว่าเขามีท่าป๊อปปง popping อะไรอย่างเงี้ย
เขาเต้นเก่งมากแล้วฮิปฮอปคือดีมากทุกอย่างคือบอกว่า
เมื่อก่อน
อุ้ย
แล้วคิดในใจว่าให้กูมันเช็คอะไรวะเนี่ยในเมื่อเขาเก่งกว่าเก่งเก่งเขาเก่งเลยอะแต่เราก็ดีใจรู้สึกว่าเฮ้ยเราเช็คเช็คเราก็พยายามหาจุดบอดว่าอ่าเขาตรงขาดตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนาะแต่แทบจะหายากมาก
อืม
ก็ ไปปรากฏว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอ่าเราก็คิดในใจว่าเออเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกันนิชคุณเก็บไว้เป็นโปรไฟล์เออที่ไหนได้พออีกวันหนึ่งมึ๊บเสร็จอ๋อเขาไม่ว่างเขารีบกลับเกาหลีไปอดเลยครับชีวิต
ที่ไหนได้
อดเลยไม่ได้ถ่ายเลยแต่ว่าเป็นความทรงจำที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอย่างครั้งหนึ่งเราก็ได้อ่าได้
<laughs>
test
อืม
อ่านิชคุณก็ถือว่า เขาเรียกว่าแทบจะเรียกว่าวงปู่แล้วมั้งใช่ไหมตอนสมัยเนี้ย
โอ้
เออเพราะมันเก่ามากเนาะ
เจน เจนวายเหรอ
เจนเจนเจนเท่าไหร่อะเจนสองเหรอไม่รู้อะ
เฮ้ยวงแรกๆของ
แต่ว่าเก่าแต่ไม่เก่าขนาดยังไม่เก่าที่สุดของเคป๊อป
วง
อืม
วงวงแรกๆของ K-pop คือวงอะไร จริงๆฮะ
Girls' Gen เปล่าครูช่วงไม่ใช่ไม่ใช่ Girls' Gen มีโอ้โหครูถ้าจะให้ย้อนมันเยอะมากครูไม่รู้
ไม่ใช่ก็เจนรุ่นยี่สิบเอ็ด
อันนี้ป่ะไม่
บอดี้เหรอ
น้องบอม
Nobody Wonder
วันเดอร์ก็
ชู
Girl Wonder Girl ถ้าอันนั้นน่าจะเป็น
Wonder Girl
feel แบบวงที่แบบอินเตอร์เขาเรียกอะไรเปิดตลาด
อืม
อ่าเปิดตลาด
แบบ อินเขาเรียกอะไรต่างชาติเลยที่ไม่ใช่ในเกาหลีอะแต่ว่าถ้า
อ่า worldwide worldwide
ถ้าของเขาจริงๆมันก็มีเยอะอะครู
ความจริงมันมีมาเยอะแล้ว
มันมีมาก่อนอยู่แล้วใช่
อืม
คิดว่า
อ่า
แบบเจออะไรวงที่เก่า
สุดยอด โอเคครับอ่ะพี่โน่
ผมชอบ เทคนิคกล้ามเนื้อ
ๆอืม
เพราะว่าเอ่อ ถ้าถ้าคนเต้นสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าเป็น dynamic ที่แบบหยุดแล้วจะมีแบบมันจะมีอ่ากล้ามเนื้อที่หยุดแล้วจะมีแบบจังหวะพ็อปของกล้ามเนื้อที่แบบแบบมันจะเป็นเทคนิคกล้ามเนื้อที่แบบเอฟ
เออเออเออ
อืม
เฟกต์ที่เราชอบใส่กันเวลาเราเต้นให้มันดูเท่มากขึ้นเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจะเป็นเทคนิคที่แบบว่า มันทำยากอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่แค่แบบอ่ะอย่างนี้แล้วปล่อย
มันเป็นแบบมันเป็นอ่าอย่างเช่นไอ้
มันเป็นชิวเลย
มันเป็นความเข้าใจข้างใน
ท่อนเนี้ย มันมันไม่ได้แบบว่าสมมติเราเขาจะเป็นแค่หยุดเงี้ยแต่ว่าก็จะไปทำแล้วแบบมันเป็นเงี้ย
อืม ตุ่มตุ่ม
เออมันเล็กๆแต่ว่ามัน
มันเป็นเทคนิคแบบ แต่มันรู้ว่าเออเทคนิคแบบเนี้ยคือมันควรต้องเต้นแล้วจนรู้ว่ากล้ามเนื้อมันสามารถใส่อะไรได้บ้างเงี้ย
อืม
นี่แหละ
จริง
คือมันไม่ใช่แค่ choreograph ที่แบบว่าเหมือนเราเรียน
ขยาย
choreograph เนี่ยครับแล้วพอ select group เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่เต้นอย่างเดียวอ่ะมันคือมันคือเอกลักษณ์ที่คนจะสื่อสารในท่านั้น
มันต้องเข้าใจ
ใช่
ที่ choreograph ให้เป็นแบบไหนมากกว่า
เอกลักษณ์ของตัวเอง
อืม
ใช่ใช่เพราะว่ามัน
สุด
ผมว่าเขาอะครับมันมันเข้ากล้ามเนื้อไปแล้ว
อืม
อืม
มันไม่ต้องมันมันก็ไม่มีแบบมันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
คือ perfect ก็คือเทพอยู่
มันดีอยู่แล้ว
มันเป็น feel
แล้วอะเออ
ไม่ครับมันดีอยู่แล้วครับ
ก็เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไร
มันไม่มีอะไรที่ต้องติเขาเพราะ
ใช่
มันดี
ว่าเพราะว่ามัน perfect ก็คือมันมันเป็นแทบจะเป็น
ใช่ใช่
โอ จี อีกอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะเออ
เออแต่ feel โอ จี เลย
เนอะ
ใช่
สุดยอดจริงๆเยี่ยมครับ สำหรับครูก็ อ่าชอบเกี่ยวเรื่อง pattern
อืม
ความเป็นศิลปินความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนซึ่งอ่า อัลบั้มเนี่ยรู้สึกว่าใช้ฮิปฮอปค่อนข้างจะเยอะ groove ฮิปฮอป ถามว่ายากไหมยากถ้าไม่ซึมซับจริงๆมัน มัน add ตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
มันมันจะกลายเป็น fake
ๆอืม
มันถ้าเกิดสมมติว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะก็คือมันไม่ใช่คือมองออกว่าคุณพยายามแต่มันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยทั้งเจ็ดคนอ่ะคือ groove เขาใช่หมดทุกอย่าง แล้วยิ่งแบบว่าให้เขาเปลี่ยนแนว อย่างอ่ะแบมแบมไป อ่าไปแนวอื่นเขาก็ทำได้ ใช่ป่ะ แล้วก็หลายคนอย่างแจ็คสัน เวลามาไทยนี่แบบว่าโหให้เขาร้องแบบ feel เขาก็จะเป็น feel ที่แบบโคตรฮิปฮอปเลยอะแรปเปอร์เนี่ยแต่ละคนมันจะมีเอกลักษณ์ที่เรารู้สึกว่า มัน มันสุดยอดอะ คือแต่ละคนสามารถออกไปทำงานเดี่ยวของตัวเองได้แล้วแบบว่าโดยที่แบบ ไม่จำเป็นต้องมีหกคนแต่สามารถ มีสปอตไลท์ส่องมาได้ว่าคุณมีความสามารถจริงๆอะ แล้วทั้งเจ็ดคนแบบนั้นแยกออกมา แล้วพอมารวมกันทีนึงคือแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบน่าขนลุกอะคือแบบ สุดยอด
ดีใจแทนมาก
ผมรู้สึกว่าผลสำเร็จของค่ายเกาหลีอะที่ทำเนี่ยผมรู้สึกว่าพอต่างคนแยกวงไปแล้วทุกคนล้วนมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ซึ่งซึ่งมันดีมากเพราะว่าแบบ เพราะถ้าสมมติพูดถึงวงเต้นหรือวงเคป๊อปแต่เขาคิดว่าต้องแบบต้อง main เต้นหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ว่าแต่ละคนล้วนมีเทคนิคอ่าความสามารถไม่เหมือนกันพอมัน
ความถนัดอืม
อืม
ผมว่ามันเป็นผลสำเร็จที่แบบว่าสุดท้ายแล้วพอแยกวงกันทุกคนก็ล้วนยังมีศักยภาพที่ยังอยู่ในวงการแล้วก็แบบไม่ไม่หายไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหลายคนคิดว่าแบบหลายคนอาจจะคิดว่าต้องเต้นเก่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันไม่ได้เป็นแค่นั้นอะไรเงี้ยมันต้องเข้าใจเรื่องทุก
อืม
หลายๆอย่าง
อย่างของวงการ
เพลง
แบบทำบีทเอง
ใช่ครับอะไรเงี้
อืมอืมทำ
ได้ทำ
ยใช่
เพลงทำอะไร
เพลงได้เออ
ซึ่ง
โปรดิวเซอร์เนี่ยเออ
เดินแบบมีไหม
ก็มีก็เดินแบบอยู่นะก็ถ่ายแบบอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เข้าใจเลยว่าแบบ
อ่ะพี่โน่อ่ะ
พอยกตัวอย่างแบบแต่ละวงเนี่ยอย่างเช่นที่แบบว่า แบ็คพิง อันนี้ GOT เซเว่น ที่ต่างออกไปทำงานทุกคนล้วนมีความสามารถและคุณภาพที่เค
อืม อืม
อืม
อยู่แล้ว
คิดว่าอยู่ตัวคนเดียวได้
ใช่ครับ
เออ
แต่พอกลับมารวมวงก็ยังดีเออ
ก็ก็ก็เฟี้ยวเหมือนเดิม
เออฟิวฟ้าวกระดิ่งแมวกระดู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 
จบเลยที่โนพูดมาก็แบบ ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า perfect จริงอ่ะแล้วก็ก็ดีใจแทนแฟนคลับด้วยนะครับที่อ่า GOT เซเว่น ได้กลับมา
อืม
ก็หวังว่าเราจะได้เห็นผลงานแบบนี้โหดๆกว่านี้เพิ่มขึ้นอีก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 แล้วก็สิ่งที่แฟนๆน่าจะฝันก็คือ GOT เซเว่น ต้องมาที่ไทยทั้งหมดเจ็ดคนที่ราชมังคลาแน่
ไม่รู้เขาประกาศหรือยังแต่คิดว่าจะมี
อ่าขอบัตรฟรีด้วยนะครับ
ขอใครคะ
เราไปเป็นใครในนั้น
ขอใคร
เป็นใครในเรื่องนี้
กดให้ทันก่อนนะ
อ่ะไม่จะได้จะได้จะได้ไป
เสียตังค์ยังไปไม่ได้นะคะ
reaction แบบว่าไม่อ่ะนี่เลยจะได้มีเวลาป่ะเนี่ยสงสัยดูกรีดการ์ดอย่างเดียวเลยเออ โอเคปาพี่เอิญ
ค่ะทุกคนเรามีเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะชื่อว่า Kru Boss Channel สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะเนาะอืม
ใครมีข่าวสารอะไรก็สามารถพิมพ์คุยในนั้นก็ได้เลยนะครับอ่าที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
และกดติดตาม Subscribe ได้ในช่อง
ครูบอส Channel
ครูบอ ส Channel
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับในปีหน้า
โอ้
โอ้
มันไม่ต้องทำละปีหน้าน่ะ
โอ้ ทำปีละครั้งเหรอ
ไม่เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ปีละครั้งก็ดีนะครู
เอาปีละครั้งโอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวกลายเป็นเขาเรียกว่าโหรายการนี้คือต้องติดตามอ่ะปีละครั้ง
คนหายหมดไม่มีแล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย